นี้นะครับกำลังทำการนะครับยก โครงนะครับ หอถังนะครับหกเมตรนะครับ ตัวนี้ครับ เพื่อจะทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ฮะ ดูวิธีการของทีมช่างเรานะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ ชุดหอถังหกเมตรนะครับ ใส่ถังสามพันลิตรสองถังนะครับ นี่ชุดเดิมครับของลูกค้าครับ สามพันลิตรหนึ่งถังหกเมตรเหมือนกันครับ อ่า พื้นที่ จำกัดนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ ฝนตกเมื่อคืนครับ อ่า หมุนมาเลยหมุนมาเลย เครียดไหมหมุนนะพี่ไหม อันนี้ละนี่ละ อ่า ไล่นี่แหละถูกต้อง ไปงัดใส่รีบไปงัดใส่รีบ สุดไป ยกก่อนยกกันขึ้นอีก ดึงสลิงขึ้นอีก เออ หันมาเอานี่